Hello，大家好，欢迎大家收看开心学汉语สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ PoppyYang ก็จะมาสอนคำง่ายๆซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังจะศึกษาภาษาจีนนะคะเบื้องต้นเนี่ยต้องรู้จักกับคำนี้เป็นอย่างดีนั่นคือคำว่าเจ้อ เจ้อ เจ้อเอ๊ะเจ้อแปลว่าอะไรคะแปลว่านี่หรือนี้นั่นเองนะคะใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันค่ะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เพื่อนๆไปเห็นอะไรแล้วอยากจะรู้ว่านี่คืออะไรนะนี่คืออะไรนะก็ถามว่า这是什么这是什么这是什么ก็มีความหมายแปลว่านี่คืออะไร这是什么แล้วเวลาที่เราพาเพื่อนอีกคนนึงนะคะไปให้ไปเจอกันแล้วอยากจะแนะนำให้เขารู้จักกันนะคะเราก็บอกว่านี่คือเพื่อนของฉันภาษาจีนพูดว่า这是我的朋友这是我的朋友这是我的朋友ก็มีความหมายแปลว่านี่คือเพื่อนของฉันค่ะแล้วก็ อย่างเวลาที่ อ่ะเราทำผิดแล้วกันนะคะเวลาที่เราทำผิดนะคะเราจะบอกว่าโอ้นี่เป็นความผิดของฉันเองค่ะจะพูดยังไงคะภาษาจีนพูดว่า这是我的错这是我的错这是我的错ก็มีความหมายแปลว่านี่คือความผิดของฉันเองนะคะเพราะคำว่า我的我的แปลว่าของฉันแล้วคำว่า错错ก็คือความผิดนั่นเองเมื่อรวมกัน我的错我的错ก็คือฉันผิดเองความผิดของฉันเองนะคะแล้วก็อ้อเจอเนี่ยยังใช้การแสดงถึงว่านี่อย่างเช่นนะคะเพื่อจะบอกว่า สัปดาห์นี้ก็พูดว่า这星期这星期这星期ก็หมายถึงสัปดาห์นี้นะคะอยากจะบอกว่าเดือนนี้ก็พูดว่า这个月这个月这个月ก็หมายถึงเดือนนี้นะคะอยากจะบอกว่า วันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์นี้ก็พูดว่า这个星期五这个星期五这个星期五星期五หมายถึงวันศุกร์ค่ะเพราะฉะนั้น这个星期五ก็จะมีความหมายแปลว่าวันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่านี่เป็นเพราะอะไรกันนี่เป็นเพราะอะไรกันถามเลยค่ะว่า这是为什么这是为什么这是为什么ก็มีความหมายแปลว่านี่เป็นเพราะอะไรกันนะนะคะเพราะคำว่า为什么为什么แปลว่าทำไมค่ะโอเคเป็นยังไงใช้ไปหรือยังคะกับคำว่าเจอในภาษาจีนง่ายๆนะคะก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปการสอนภาษาจีนของป๊อปปี้นะคะ ก็แชร์ให้กับคนที่กำลังเรียนอยู่เพื่อนๆด้วยนะคะ ไลค์แล้วก็แชร์ด้วยเลยนะคะ เป็นกำลังใจหนึ่งให้กับป๊อปปี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube นะคะ ยังไงป๊อปปี้ก็ฝาก subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้า สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ใต้ภาพนะคะ ป๊อปปี้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็บางทีอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่สงสัยป๊อปปี้ก็ตอบให้อยู่แล้ว ช้าเร็วก็ตามเวลาที่ป๊อปปี้ว่างนะคะ เนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปของป๊อปปี้มาตลอดเลยนะคะ ทุกวันมีคอมเมนต์เข้ามารู้สึกดีใจมาก我很开心开心就是 happy ดีใจมีความสุขนั่นเองนะคะ谢谢大家的收看ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ再见บ๊ายบายค่ะ。